เอิ้นว่าขั้นสมเลยก็ได้นะ เขาเมื่อยเขาบ่อยากมาอีกเลยลัง
แม่ช้างพี่ต้าบ้านหนู
บ้านน้ำคำ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่อะ
อยู่พุ่นค่ะอยู่ทางกลาง
โอ้ยน้ำคนบอก
มองเกาะเกาะนะ
โอ้มองก็เหยาะบอกมองเป็นปลาน่ะบอก
ค่ะ ค่ะ
บ้านน้ำคำตำบลอะไรน้ำคำบ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตำบลอิหยัง
ค่ะวันนี้จะกลับบ้านไปหาตา
แบบมีความสะ
โอเค
กับยายแล้วก็ชาย
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
ไหมแล้วก็หญิงเพลงนะคะ
ป้าคือเป็นตัวสีงามเลยงามสีตัวมันจอยว่ะมาดู
มันบ่ได้กินหญ้าเกี่ยวมันกินหญ้าในทง
โอ้โทรศัพท์
ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะสิเขาเกาะสวรรค์แล้ว
แม่วือบอกว่ามันคือเกาะ เพราะว่ามันมีต้นมะพร้าวรอบบ้าน
ต้นมะพร้าว
เออ
มันก็คืออีหลีเดะล่ะ
มันเป็น มันเป็นธุรกิจของหมู่บ้านเลยค่ะนี่การมะพร้าวและหน่วยมะพร้าว มันมาไต่กันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นผู้ใดมาก่อนได้หลาย
แล้วก็ให้กันเด้ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ร้ายแล้วก็สิถึกด่า
ไต่อิหยัง
ไต่การมะพร้าวไปเรา
โอ้
โอ้ยหนาวมาเลยค่ะ
เต้า เปิดไฟอยู่บ่
โอ้ย
อืม บ่
เจ้าอย่าแกล้งข่อยหลายอะเพี่ย
บ่ได้ดีขึ้นขนาดนั้น
นี่ลุก
เอาธรรมชาตินี่ล่ะ
ลุกได้มือแรกสิ่งที่เฮ็ดคือแล่นเข้ารถก่อนเลยดิ
ดี
สตาร์ทรถก่อน
โอ้ยห่วง
ไม่แม่ มันมันจอดไว้นานมันจอดไว้นานแล้วมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นเลยดิ
ห่วงรถเออ ห่วงรถตอนตอนนั้นรถแตกก่อน
แม่น
จะถึง
แค่
แล่นเขา
แล้วจะถึงแล้ว
นี้สิห่วงแต่ของ
บ่แล่นเข้ารถก่อนสตาร์ทก่อน
เอเอ
เกาะสวัสดหาดสวรรค์
เอเอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอเอ
พระมเหสีเพคะ
เฮซี่เพค่ะ
เออ
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
ปานหาดป้าดหัวอุ้ยบักหลายตัวเลย
มันมีแต่สีแดง
ว่ามันเขาไงน่ะสีแดงล้วน
ง้อผู้ใหญ่บ้าน
ฟ้าขี่รถไรง่วง
แต่ว่างัวบ่พรีปานใดวะ
แม่แล้วมาเชิด
มันหยาบ่มีมันแห้งมันแหลกมันก็เป็นสัตว์
หยุดหนึ่งวัน
ขันยามฝนมันก็สิอ้วน
นี่
งัวอยู่โรงสีนี่
เลี้ยวขวานะพี่แบงค์
บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
เลี้ยวขวานะคะผมนะ
รู้อันนี้จำได้อันนี้จำได้
จำได้เหรอ
เออ
เลี้ยวขวา
จำไปศูนย์ผู้บีนะบ่วันนี้ได้อยู่แล้ว
นี่อีหลีไม่พี่แบงคือแบบว่า เนี่ย แม่มาแม่ก็เห็นไปอันนี้แหละ
มันต้องมีหม้องจำ
มันก็ไม่เหมือนกันทีเดียวละ
ไม่ที่แบงค์จำทางเข้าไม่ได้เพราะว่ามาแต่ละครั้งมันไม่ซ้ำครั้ง มันไม่ซ้ำทางไงแม่
ก็มันมาคนละ
มาคนละทาง
มีรอบนี้แหละที่
ทาง
มาคนละทาง
ซ้ำ
มันเข้าได้แปดสิบแปดทาง
มานี่แต่ละคนบอกบ่ได้บอกคือกันจะคนดี
อ่า
ฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ
คุณน่ะมึงลองเพลงมึงมาหอดเฮียน
กรุณาไปคากเสลดก่อนร้องเพลง
กำพากำพากำพาแล้ว
อ่าพอดีเลย
สายทาน
จะมาดูยายทำตำหกเมื่อ
I cares
ยายเล็บหก
ตายละคือมีแต่ช่องใหญ่ๆเนาะเพิ่นมาเบิ่งช่องน้อยๆบ่น้อนี่
โอ้ยส่องไงแม่กะทายไปซื้อลูกเอ้ยส่องไงกะเบิ้งบ่สู่ส่องผมดอกหาหกพัน
โอ้ ย เดี๋ยวส่อง ส่องไงนี่คนไทยหรือว่าส่อง
ง่วงล้างแล้วง่วงล้างแล้ว
มาแหละต้องเข้ามาแหละ
อิหยังบานนี่คือมาสวัสดีแล้วอะ
ไอเคน
สวัสดีครับ
ไอ้เคนบ่นี่
แมนค่ะ
เอามันแม่นอยู่มันเป็นตัวน้อย
ผมบอกลำเพื่อน OFFICIAL แล้ว
โอ้ย
นี่แหละลูก
ทองกวาว
ถึงแล้วครับผมที่เดิมครับ
ตอนนี้งดขนของถ่ายคลิปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เอาอะไรยัง
พ่อ
กินกับหยัง
พ่อ
เรียกไปนี่ตัวนี้
ยายสวัสดีครับ
อยู่บ่
ไม่อยากบ้องมึงจะว่าแบ่งให้อายเด้
แน่
นั่นแหละ
กินยังแม่
คือรู้ว่าว่าแม่ว่า
เออจังไดก็
อายเอาหุ้งกินเจ้าหุ้งมึงก็จะคัก
เออ
อืม
เรียงคุณแล้วฮะ
แม่ คือรู้ว่าบ่
เออเป๊ะเลย
เอาก็ว่าหุ้งกินก็เออ
แม่ มีของมาฝาก
เออ
เออของฝากกับฝาก
อืม
ผลไม้
ของฝากก็ฝากนะ
เอามาอย่างละลูกโอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้กลับไปแบ่งกัน้กินทีละลูก
โอ
กะทิ
อืม
แบ่งกันกินอืมไม่ยายกินบ่ได้หลายดอก
ยิ้มหวานคือเก่าเนาะมายามใดก็ยิ้มหวานคือเก่า
ไอ้นอนใส่มือนี่
นอนยังไงอ่ะล่ะอยู่หันน่ะอยู่
แม่พาไหมบ่นี่
ตำไอ้คือขาไม้จ้ะ
แม่หนูเป็นคนมัดไว้เลยนี่
บ่
สวยบอ
อืม
อืม
คือเก่งแถมัดไหมมัดมีก็เป็น
อืม เป็นมาเป็นมาจากเป็นคนประเทศไปบุละมียายกำลังเอามาเฮ็ด
เออ
เอาก็เมื่อลูกเอาไปสู่กันกินอ่ะ
ไล่งามพอ พี่น้องบ้านแม่ปิ๊กเออกี่เคยมีซุมือบ่มีแล้วแต่ว่าอยู่นี่ยัง
เอาซื้อมาฝากแหม่
ฝากไป
มียัง
ฝากให้
ฝาก
อยู่
ถือไว้
กินบ่เมื่อตัวลูก
หูกล้องโบราณคือเก่ายังมีหูมีกีตำอยู่นี่
อืม
ให้พัดลมหน่อยคู่ใจ
อืม
ผ้าไหมยางดีตำถิ่นไหม
อารมณ์เขาน่ะล่ะพี่ชายเขาได้อันนี้ไป
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม
ที่เขาเอาไว้
อืม
คนละสี
เออ
เดิม
เกือบเพิ่นบ่
บ่ว่าสิซื้อให้ครูได้กระซัง
ใน YouTube ก็มา
คุณเด้ครูว่า
สงสารคุณยายจังยายใส่เกือบคนละสี
โอน
ว่าอันขันใจไปอันเดียวกันเขาหลัก
เออ
จบนะ
เขาหลักอืมบางก็ต้องเอา
จบ
เป็น signature
คนละแบบ
ก็ไปนั่งอยู่หันละแม่บาดนี่
เอาที่
เอา
ก็ไปนั่งคือจังอัน
ประจำ
โอ้ยแม่เอ้ย
ที่ประจำที่ประจำ
บอ
นั่ง
ใส่ไปหอดว่องหมอลำกับใส่คูนีเด้
ให้ประจำเนาะ อืมเขาก็ละเอานะพอมันเป็นอะไร
ใส่ปืนได้เจ้า
เอาที่แล้วแล้วตัวนี้
เออมันแล้วก่อน
โอ้ย
อืม
สิแล้วแล้วใกล้แล้วว่าอยากตำเนาะ
เออมันแล้วแต่จะให้แม่ปีพื้นหนึ่ง
ป้า
อืม
ดแม่
อืม
คือเด็กส่งคุณค่าคักแก่ดีใจรัดเลย
อืม
นี่ใจรักกับรักอืม
แล้วหนูจะตำเองเขาเด้อนี่
อืม
เคยตำอยู่เด้
เอามายืนบังกล้องเขาเสย
แต่ว่าลืมแล้ว
อืม
ผู้บอกใหญ่
ลืมวิธีเฮ็ดละโดนหลาย
สิให้สิให้แม่พื้นหนึ่ง
อืมก็จะให้แม่พื้นหนึ่งแม่เป็นผู้ดูดูแลลูก
อืม
แม่
ลูกลูกสองคนนี่ก็จะไปเว้า
ป้าส่องส่องใหญ่คนบ่ปากเลยแหม่เพิ่นอาศัยเขาเว้าเอาได้นี่
แม่เจ้าต้อง
ป
เจ้าต้อง
ลูกสอง
าด
ตัดผมเด้
คนน่ะก็จะไปว่าแม่ดูดูแลลูก
เจ้าคือบ่ตัดผม
ตานี่แม่ได้หมื่น
เออ
นานเออสร้างมาแล้ว
อืม อันมันสิบาป แต่ว่าแม่ร้ายมันบาปได้
อืม
ว่าหยังก็มีสติได้อลูกเด้อ
เออ
อืมว่าม่วนๆ
เออ
อย่าพากันเว้าลู
แม่หนูมันได้ว่าแม่ยังได้นวดแต่แม่หัวฟูจะ
หยอกก็หยอกไปซื่อๆอืมอย่าหยอกอย่าหยอกแรง
อืม
หยอกค่อยๆอย่าไปหยอกแม่
โอ้แม่เขาหยอกคักก็ยังจะนั่งไห้
โอ้ยอย่าไป
โอ้โหได้ทีได้เที่ยวเลยเหรอแม่ ได้เที่ยวเลยตีฟ้องเลยเหรอปาด
เออเขาหยอกเหลือใจทั้งเทียนั่งไห้
ถ้าแต่ซ้ำแม่ได้นี่ซ้ำลูกไม่ใหญ่คือกัน
เออ เออ อืม
ประมาณน่ะ
เนี่ย
เอาแห้งร้ายมันบ่ได้เลยลูก
เนี่ยประมาณมีหอดประมาณมีหอดประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เด้
เดี๋ยว
ตาไปใส่
ท่านสมัยนี้เลยครับ
เป็นทางการมา
นอนค้าง
อ๋อ
นอนเบิ่งคลิป
ที่เดิมเหรอ
เออมึง
นอนเบิ่ง YouTube เถอะ
เราบ่ตื่นเฮาเด้เฮาเอิ้นเราสวัสดีเราเราก็บ่ตื่นไอ้พ่อ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่
เบิ่งโทรศัพท์อยู่น่ะ
ยูทูบเบอร์
บ่
เชิญ
ป้าดมือนึงคือว่าไวไฟตายบ่
ลองเรียน
โทษไปรายงานหลานว่าสั่น
มันบ่มา
ลองเรียน
เราไปร้องเรียนลูกสาว
อืม เครื่องของบ่ตามันก็รับบ่ได้แล้วว่ามันเป็นง่ายเขามันก็บ่ใส่ค่าไฟแล้วก็ว่า
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับบ้านน้องบอมแบมนะครับ
มาใส่ค่าไฟค่าเน็ต
มันบ่ใส่ค่าไฟเขาเลยจับ
บ้านน้ำคำตำบลน้ำคำอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
จมจมอย่างก่อน
ฮะ
จมอย่างยืนจมอย่างผู้เดียว
เราต้อง มีการถอยออกมา
อ๋อ
เอ
อธิบาย
ถอยถอยออกไปเพื่อที่จะไปเป็น
อสไตล์มาอธิบาย
มันว่าดีกว่าหมู่
พิธีกรเอง
แม่น
ดีกว่าหมู่สู้ได้นี่ว่า
อ๋อ
แล้วเราจั่งย่างเข้ามา
ดีกว่าหมู่สู้ได้
น่าบอดี้ก็โมสูว่าสัญญายว่า
กะอีหลีอือว่ามันว่าในคลิปไปใจอย่างหัวไปใจหัวบ่ควรยินได้
เห็นคลิปดึมดึมวะดึมดึมดึม
แหงว่าตาหนองเดี๋ยวว่าน้องเป็นมวยปั๊ม
เมื่อวานนี้พยาพร้อมเด้
เอาจะคนจะว่าบ่ว่าบ่ดีจะว่าก็ว่า
เออ
แม่
หมู่มึงที่คือผู้ชาย
เออ
คือแม่นี่
แน่
คือผู้ชาย
แล้วมันยังสายไปทางนี้กัน
ไม่บอก บ่ไม่บอกม่วนม่วนนะไม่บอกแค่แต่ละให้คือผู้ชาย
อุ้ยเบานุ่มนวลนะ เนี่ยเจ้าคือเบาดีแท้ละมุนฝ่า
ละมุนฝ่า
มื้อวานอิหยังก่อแม่ อุบลอุบล
ใดๆก็คือ
อุบล
เออ
อันเอียงเกาะไปอุบลทางนั้นอุบลอุบลไอ้ายว่าสิล่ะแม่
ครับ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่า
อุ้ยมาเป็นตะเบายากคักแท้
แบบเสียงสูงมาก
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าอัน
มาเป็นตะข้อแตกแท้อ้ายว่าให้
ย่ายบ่มี
ภาษาอีหยังมาเบายากแท้ว่าซั่นว่าเพิ่นแซวกัน
อย่าเข้าใจผิดว่าย่ายบ่มีเกิดใจครับบ่แม่นนะครับผมมันเป็นสไตล์เพิ่นนะครับผมนี่
มีอยู่มือนี่
สไตล์อีหลีเด้อนี่
เป็นโคมันเป็นโคมัน
นี่ครูมันอยู่พี่ เราตั้งใจ
สไตล์ของยาย
บ่
เราตั้งใจใส่แบบนี้นะครับ
บ่
แม่นคน
ผม
แต่ว่าผมเห็นผู้เฒ่าหลายคนอยู่เดะใส่คนละสี
จังบ่รัก นี่เด้เห็นบอกครูว่านี่
แม่นเราตั้งนี่ เราตั้งใจใส่แบบนี้นะครับผม
เราตั้งใจเราตั้งใจมีความตั้งใจ
ไม่คลิปคลิป ไม่คลิปแรกแบงค์มาถ่ายก็อย่างนี้แหละแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวมันหัวขวัญ
เดี๋ยว เขามีเกือบคนละกูยายมีสองคู่ค่ะ
นี่
ไปว่ายายว่ามีเกือบใส่
เออมีสองคู่แล้วก็ใส่สไตล์ของเราพร้อมเด้
โมเมนว่าโมเมนว่าเพิ่นบ่มีเกือบใส่นะครับผมมันมันเป็นสไตล์นะครับผม
เอาเด็กหน่อยกายเฮ็ดอยู่แล้วบอกคู่ละข้างนี่เอาแม่ เอา
หนูว่าแต่
เป็นหยังคือใส่คนละสีก่อนนะเมื่อกี้ว่า
หนูว่าแต่ครูมาเจีย
ย่านคน
ถ้าเวลาจะห้ามไป
เออมันบ่ได้เสีย
อ๋ออยากคนรัก
เราตั้งใจใส่แล้วยังว่าอยู่
สังคมเขาละเขาเขารักเอาเขาสังคมเขาต้องรักเกิบรักหลายรัก
เนี่ยเขาสังคมก็ต้องรักกัน
เขาสังคมรักเกือบว่าสันตี
รักคนบ้านนอกรักคนบ้านนอกเออไปบุญงานบุญนี่เออไป
แม่เจ้าคือว่านี่
เขาสังคมรักเกือบ
บุญงานบุญเขาก็รักของแม่
เขาสังคมเขาต้องรักเกิดเพราะนะ
อืม
เรามีความรอบคอบมากเลยนี่อีหลี
แมน เห็นบ่นี่อยู่จังไดก็อยู่จังซั่น
โดยเฉพาะยามไปวัดสิมักเกิบเสีย
ก็เสียอีที่ค่ะ
แม่ไปวัดเกือบเสียอยู่บ่แม่อยู่นี่
เสียคือจังไงจังไงที่แรกคุณเขาก็รักไป
บ่ เออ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 นี่
ไปน้ำขึ้นมาสิบัดนี้
มาก็ไปก็ไปคือผู้งานมากมาง่ำเห็น
เออ
นี่
เอามาก็เลยมาใส่คนละขา
โอ้ย
เห็นไหม
ความคิดเลิศ
มันเป็นแผน
เอออีหลีเลิศเลิศเลิศ
โอ้ สไตล์เขาต้องเปลี่ยนสไตล์แล้วพงศธร
ฟังกันเลย
เอาที่ละน้องก็
เขาต้อง
โอ้ยของผมบ่มีไผลักอยู่แล้ว
ไปเปลี่ยนเอาที่ละ
เบิ่งสภาพเกิบแหน่ เหยียบน้ำกับพร้อมสิซอดออก
นี่เด้ พอหักไม่หักก็ซื้อมาให้ของน้องสองคู่อยู่ในร่างแม่ว่าให้เอามาใส่กับบ้านบ่คือเจ้าของ
จากตีน บ่มันใส่บ่ดีแม่มัน
ว่ามันใส่มันบ่คืออันมัน
เจ้าของหวงกับของห่าง
ความยากนี่
เออเจะของมาก็ของห่างน้องว่า
ความยากนี่บ่ต้องห่วง
อันนี้มันเบาแล้วมันนุ่มแรงแบบ
เออ
ยามถูกน้ำถูกหยังบ่เป็นหยังเลยสบายมาก
หอดจะเรียบร้อยแล้วพี่น้องม่วนคักมาหอดมันย่ายแล้ว
ความยากนี่บ่มีไผยากซ้ำมันสี่สหายลูกแม่ปีแล้ว ยากพ้องกันเบิด
ปากเปียกปากเมีย
ยกเว้นแบมสาลินี
บ่ค่ะ
ยกเว้นแมมใส่นี่นี่ยกเว้นตัวเองว่าขนาดลูกอีหลาว่าจังไดสิว่าคอมเมนต์เขาบ่
นี่ยกเว้นนางเอกไง
แม่ว่าคอมเมนต์ดอกยกเว้นเข้าไปซะเขาบ่คือหมู
กันกับเบิ่งกันแง่งกันจะรู้เออไปเอากันกับเบิ่งกันผู้ใด
พาพี่น้องเบิ่งงัวน้อยจักหน่อย
โอ้ย
จ๊ะเอ๋
มีแอร์มีพัดลมให้มีแอร์ให้นอนบ่มื้อนี้
เอาล่ะครับผม ปกติผมสิถ่ายแปดนาที แต่ว่าคลิปนี้สิบนาทีแล้วนะครับ
มีแอร์นอนบ่มื้อนี้
พอพอ
เป็นจังไดล่ะ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
บ่มีให้ติมื้อนี้
กำลังเชื่อมต่อเชื่อมต่อแล้ว
แก่การ
มีให้
คือ
ปิดคลิป
บ่
ที่เบิ่งโทรศัพท์บ่สนใจโลกแท้
ขอให้พี่น้อง ทุกท่านโชคดี
ไปให้นอนใส่
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ